สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบแบบครบวงจรนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Martindale Abrasion and Pilling Tester นะครับ เครื่องทดสอบการขัดถูนะครับผม นะฮะ วันนี้ตัวที่เรานำเสนอนี้จะเป็นโมเดล YG401E-4 นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมหัวขัดถูนี่4หัวนะครับ หน้า2หลัง2นะครับ มาพร้อมชุดอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ ชุดอุปกรณ์ที่มาในเครื่องนะครับ ก็จะมี ตุ้มน้ำหนักนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ2กิโลปาสคาลนะครับ ตัวนี้จะเป็น9นะครับ แล้วก็จะมี ตุ้มน้ำหนักตัวแป้นกดนะครับ260กรัมนะครับ4ชิ้นนะครับ จะมี ตัวจับตัวอย่าง test งาน นะครับ diameter 30นะครับ4ตัวนะครับ diameter 90นะครับ4ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัว test pilling นะครับ จะมี ตัวขายึดนะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยใส่ชิ้นงานนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวกดผ้านะครับ เวลาเราใส่ชิ้นงานนะครับ จะเป็นตัวทับนะครับ มาพร้อมกับ ผ้าทดสอบนะครับ ฟองน้ำนะครับ3ไซส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้ จะมีจานขัด4ตัวนะครับ จะมีปุ่ม Emergency นะครับ ปุ่ม On Off ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ถอดใส่ชิ้นงานตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฟังก์ชันนะครับ ในหน้า panel นะครับ อันนี้เป็นจอ LCD นะครับ แบบทัชสกรีนนะครับ ตัวเครื่องสเปคนี้สามารถตั้งรอบสูงสุดนะครับ Maximum 999,999 นะครับ เราสามารถคีย์ไปได้เลยนะครับ speed นะครับ สามารถตั้งได้น้อยสุด 20 นะครับ มากสุดที่ 70 รอบต่อนาทีนะครับ Method ตัวนับการทำงานนะครับมีทั้งแบบ นับ count down นะครับกับ count up นะครับ ก็คือนับถอยหลังกับนับจาก สูงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับแถบด้านล่างนี้จะบอกการทำงานว่าครบจำนวนหรือยังนะครับ 100% ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับอันนี้ปุ่ม Play นะครับอันนี้ปุ่ม Zero นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการใส่ตัวอย่างชิ้นงานนะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นที่ใส่ชิ้นงานเล็กนะครับ ที่ใส่ก็คือเอาตรง ปากตรงนี้นะครับเข้าร่องไปนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเราหมุนออกนะครับ นะครับ ตัวนี้จะหลุดออกมานะครับ จะมีตัวถ้วยนะครับ นะฮะ นะครับตัวกดงานนะครับ แล้วก็ชิ้นงานใส่ลงไปนะครับชิ้นงานที่เป็นผ้านะครับใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็เอา ตัว ฟองน้ำนะครับรองนะครับ ตัวถ้วยนี่กดลงไปอีกทีนะครับ แล้วตัวแป้นนี่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วหมุนให้เข้าล็อกนะครับ ชิ้นงานจะออกมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับผ้านะครับ ส่วนตัวใส่ชิ้นงานตัวใหญ่นี้นะครับ เหมือนกันครับเราฟองน้ำรองครับ ชิ้นงานที่จะทดสอบนะครับ แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วเราก็เอาตัว ช่วยใส่นี่ครับครอบทับไปนะครับ แล้วก็นำ ยางนี้นะครับ ใส่ลงไปในนี้นะครับ นะลูดลงไปให้สุดนะครับ ยกออกนะครับ นะครับชิ้นงาน ได้แล้วนะครับ หลังจากใส่ตัวอย่างชิ้นงานได้แล้วนะครับเราก็ มาใส่ ตัวขัดนะครับ เอา ตัวฟองน้ำรองนะครับ ตัว ผ้าขัดใส่ไปนะครับ นำแหวนใส่เข้าไปนะครับ วางลงไปนะครับ วางไปแล้วนะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนแล้วเราก็นำตุ้มตัวกด งานนะครับ เพื่อให้ผ้านั้นเรียบนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนตัวล็อกชิ้นงานนะครับ นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ ก็นำตัวกดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ตัวอย่างชิ้นงานที่จะขัดถูลงไปนะครับ นำพินมาใส่นะครับ ใส่ตรงกันนะครับ แล้วก็นำตุ้มน้ำหนักนะครับ ใส่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาตั้งจำนวนรอบนะครับ นะ เมื่อเราตั้งแล้วตั้ง speed แล้วตั้งจำนวนรอบแล้วนะครับเรากด start ครับ เมื่อครบแล้วนะครับ20 รอบตามที่เราตั้งนะครับ เครื่องจะหยุดอัตโนมัติขึ้น 100% นะครับ อันนี้ก็เราก็นำงานตัวอย่างออกมานะครับ และนำไปส่องแว่นขยายหรือว่ากล้องจุลทรรศน์ก็ได้นะครับ เพื่อดูความเสียหายของเนื้อผ้านะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจเครื่องมือสอบสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ